เพื่อเป็นการรับชมน้องๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ติดตามช่อง Minnie Zone ด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้มีของเล่นมาใหม่นะคะ นั่นก็คือปลาค่ะ ไข่เจียวชอบใหญ่เลย อุ๊ยเขาเล่นยังไงอะ นี่ไงเขาจับอย่างนี้ เนี่ยทำอย่างนี้ จับจับจับแล้วมันก็ดิ้น นั่นแน่ ไข่เจียวสนุกกันใหญ่เลย แม็กมาเล่นกับพี่หน่อย เนี่ยเคลียร์อย่างนี้ พี่ไข่เจียว อุ๊ยเล่นยังไงอะ นี่ไงแค่สะกิดสะกิดแบบนี้ เนี่ยจับอย่างนี้ แล้วมันก็จะเด้งเด้งขึ้นมา ไก่ตุ๋นมาเล่นกัน อย่าเพิ่งนอนได้ไหมครับ นี่มาเล่นของเล่นกันแล้ว เล่นยังไงให้โลกจำนะคะ บ้านไหนเล่นแบบนี้บ้าง ดูไข่เจียวสิคะ เล่นไปเล่นมานอนเล่นเลยค่ะ พี่ไข่ตุ๋นสิคะ เอาอย่างอีกแล้ว เล่นยังไงให้โลกจำ นอนเลยค่ะ นอนค่ะ ขอเคลียร์นิดหน่อย ขอเคลียร์นิดหน่อย ดูสิ ไม่มีใครเล่นด้วยหรอ นี่ไงเราก็เล่นได้ ของชอบเลย เพื่อนๆทำตามได้นะคะ ของเล่นเด็กๆจะทำให้เด็กๆอารมณ์ดีและไม่เครียดค่ะ ติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ